สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ รายการของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังผมมีเรื่องราวจากนักเขียนหลายๆท่านเลยนะครับที่คุณผู้ฟังอาจจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จักก็ตามมาฝากคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและที่สำคัญเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันนะครับในหัวข้อสุขภาพดีอยู่ที่การป้องกันจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
ไม่เข้าใจ ว่าทำไมในวันนี้เธอถึงเปลี่ยนไป ไม่เข้าใจ เพราะอะไร ที่เธอในวันนี้บอกกับฉัน ว่าเธอต้องการจะไป หากว่าวันนี้ฉันต้องกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ หากว่าวันนี้มันคือฉันเองที่เปลี่ยนไป หากว่าวันนี้เธอหมดแล้วหัวใจบอกฉันทีได้ไหม อยากจะถามอะไรเธอหน่อยได้หรือเปล่า ว่าที่เธอรักฉันเพราะอะไร ยังจำได้อยู่ไหม ที่เธอรักฉันเพราะอะไร ยังจำได้ใช่ไหม เพราะว่าฉันก็เป็นคนเดิมที่ยังรักเธอ ทั้งหัวใจแต่ทำไมวันนี้เธอต้องการจะไป อยากให้เธอมองดูดีๆว่าใครกันที่เปลี่ยนไป อยากให้เธอคิดดูดีๆว่ายังรักกันอยู่ หรือไม่ หากเธอจะทิ้งกันไป ในตอนนี้ มันเป็นเพราะว่าฉันไม่ดีหรือเธอต้องการไป ไม่ทันได้เตรียมใจ สิ่งที่เธอในวันนี้เธอบอกฉัน ว่าเธอต้องการจะไป หากในวันนี้ฉันต้องกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ หากในวันนี้มันคือฉันเองที่เปลี่ยนไป หากในวันนี้เธอหมดแล้วหัวใจตอบฉันทีได้ไหม อยากจะถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม ที่เธอรักฉันเพราะอะไร ยังจำได้อยู่ไหม ที่เธอรักฉันเพราะอะไร ยังจำได้ใช่ไหมเพราะว่าฉันก็เป็นคนเดิมที่ยังรักเธอทั้งหัวใจแต่ทำไมวันนี้เธอต้องการจะไป อยากให้เธอมองดูดีๆว่าใครกันที่เปลี่ยนไป อยากให้เธอคิดดูดีๆว่ายังรักกันอยู่ หรือไม่ หากเธอจะทิ้งกันไป ในตอนนี้มันเป็นเพราะว่าฉันไม่ดีหรือเธอต้องการไป ตอบฉันที มันเป็นเพราะว่าฉันไม่ดีหรือเธอต้องการไป หรือเธอหมดใจแล้ว ฉันรู้ดี Yeah เธอจะทิ้งฉันไปตอน นี้
เรื่องราวและก็บุคคลที่ผมจะนำมาบอกกล่าวแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้มีหลากหลายท่านเลยนะครับซึ่งก็เป็นทั้งนักเขียนเป็นทั้งคุณหมอเป็นทั้งนักข่าวโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งก็ มีหลายคนเราจะมาเรียนรู้ข้อมูลแล้วก็เรื่องราวที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้คุณฟังได้ทราบกันดีกว่านะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
เรื่องแรกนี้นะครับมาจากศาสตราจารย์ระพีสาคริกนะครับซึ่งท่านก็เขียนไว้นะครับว่าจิตใจสบายร่างกายเป็นสุขนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าการรู้จักตัวเองของเราจะช่วยได้อย่างไรนะครับ ท่านก็บอกว่าการทำตัวเองให้จิตใจเข้มแข็งพึ่งตัวเองได้ก็ไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่เราจะทำไม่ได้นะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพท่านแบ่งออกเป็น2ระยะก็คือระยะสั้นอย่างไปหาหมอตามเวลานะครับถือเป็นความจำเป็นที่เราต้องไม่ละเลยส่วนในระยะยาวก็กลับมาที่จิตใจนะครับคือการทำให้จิตใจสบายอย่าไปยึดถืออะไรนะครับพอจิตเราสบายก็กลายเป็นพลังบวกให้กับตัวเราเองอย่างเรื่องอาหารการกินท่านก็บอกว่าท่านกินหมดเลยทุกอย่างนะครับแต่กินเข้าไปแล้วใช้หมดก็เลยไม่มีปัญหาผมไม่เคยกะเกณฑ์ว่าอันนี้กินอันนี้ไม่กินนะครับผลลัพธ์ก็คือเราไม่เกิดความเครียดไม่รู้สึกว่าต้องฝืนต้องบังคับอะไรแทนที่จะต้องมากะเกณฑ์เรื่องเล็กๆน้อยๆว่าเราเอาเวลานั้นๆเนี่ยมาทำงานสร้างสรรค์ประโยชน์ให้สังคมดีกว่านะครับซึ่งสำหรับศาสตราจารย์ระพีแล้วการทำงานก็ไม่ได้เป็นการทำงานอย่างเดียวนะครับแต่ยังเป็นการพักผ่อนเป็นการออกกำลังกายเป็นการใช้เวลาว่างเป็นงานอดิเรกด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อคนรุ่นหลังอีกด้วยพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ไปแยกว่าทำงานมาโดยตลอดไม่ได้คิดว่าขาดตกบกพร่องหรือว่า ทำอะไรไปหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะไม่มีความสุขแต่ว่าอาจารย์ท่านก็ทำอย่างมีความสุขนั่นเองและสุดท้ายอาจารย์ก็เตือนมาแบบนี้นะครับว่าต้องเตือนตัวเองด้วยสติซึ่งจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีความสุขสงบเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายก็จริงแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอเดี๋ยวนี้มีของกินแล้วก็สิ่งล่อตาล่อใจต่างๆให้เลือกเยอะนะครับเราก็ต้องอย่าหลงไปกับกระแสคนเราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับใช้สติเตือนตัวเองไว้เสมอขอเพียงรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้เราก็ชนะตัวเองได้ไม่ยากปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีจิตใจอ่อนแอไม่เห็นความสำคัญของการบังคับตัวเองถ้าเรารู้ทันตัวเองความอยากเราก็จะลดลงนะครับเราก็จะมีเหตุผลมากขึ้นทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลไปถึงการอยู่ดีกินดีแล้วก็ทำอย่างไรให้ไม่เจ็บป่วยด้วยนะครับมาถึงท่านต่อไปกันดีกว่านะครับคือคุณแอนดรูแม็กบีนนะครับซึ่ง ท่านบอกว่ากำหนดเป้าหมายแล้วก็ท้าทายตัวเองนะครับวันใหม่ของคุณแอนดรูแม็กบีนรองประธานอาวุโส Mobile Business บริษัท Total Access Communication นะครับหรือว่า DTAC นั่นเองเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะครับกับการออกกำลังกายภายใต้การดูแลของเทรนเนอร์มืออาชีพนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เขาทำอย่างสม่ำเสมอเกือบ 20 ปีแล้วเริ่มจากความมีวินัยนั่นเองนะครับสำหรับคุณแอนดรูเนี่ยนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เขามีสุขภาพดีบางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเรารวมเอาการออกกำลังกายเข้าไปในตารางเวลาของเราแล้วก็เราจะไม่มีเวลาได้ยังไงนะครับคุณแอนดรูก็บอกไว้แบบนี้นะครับการบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายสำหรับบางคนนั้นถือว่าท้าทายแล้วนะครับแต่การทำให้เป็นนิสัยเป็นกิจวัตรในระยะยาวนั้นกลับท้าทายยิ่งกว่านะครับซึ่งคุณแอนดรูบอกว่าเราต้องมีวินัยตัวเองนะครับแล้วก็ต้องมองว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้ไม่ต่างกับการที่เรามีประชุมตอนเช้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับเวลาคุณแอนดรูจะนัดใครเขาก็จะออกกำลังกายก่อนแล้วก็เลื่อนเวลานัดออกไปนั่นเองนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายนั้นขาดไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็เลือกให้กิจกรรมการออกกำลังกายเป็นกิจกรรมแรกของวันเพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ตัวเองมีข้ออ้างในการไม่ออกกำลังกายอีกนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจจะคิดว่าเราต้องทำสิ่งนั้นก่อนสิ่งนี้พลาดไม่ได้การออกกำลังกายก็จะเป็นเรื่องรองๆไปแต่ถ้าเกิดว่าเราทำตั้งแต่เช้ามันก็เสร็จไปตั้งแต่เช้าจากนั้นเราก็เริ่มต้นทำงานแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้นะครับและคุณแอนดรูก็บอกว่าต้องทำอย่างมีเป้าหมายด้วยนะครับซึ่ง คุณแอนดรูก็เล่าว่าผมจำได้ว่าตอนที่เริ่มฝึกออกกำลังกาย3เดือนแรกเนี่ยดูจะเป็นเรื่องยากลำบากมากเลยนะครับเขาต้องบอกกับตัวเองว่าแค่ลงมือทำไม่ต้องไปคิดเรื่องระยะเวลาเคล็ดลับของเขาก็คือตั้งเป้าให้กับตัวเองนะครับอะไรก็ได้แล้วก็ทำไป ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยเราได้เยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงแรกๆเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะเริ่มคุ้นเคยแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำนะครับแล้วก็จะเริ่มรู้สึกดีมีความมั่นใจสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเราเองอย่างแท้จริงนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็มีเป้าหมายใหม่ในการเข้าร่วม The Impossible Race นะครับหรือว่าการแข่งขันมินิมาราธอนระยะทาง10กิโลเมตรภายในเวลา1ชั่วโมงครึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมของบริษัทนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เลยกระตือรือร้นกันน่าดูเลยนะครับซึ่งสิ่งที่คุณแอนดรูทำตอนนี้เนี่ยนะครับก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าร่างกายของตัวเองฟิตกว่าเมื่อก่อนตอนอายุ20 ปลายๆซะอีกนะครับยังไม่นับรวมถึงความมั่นใจพลังในการทำงานแล้วก็ภาวะแห่งความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ได้ก็คือสุขภาพที่ดีที่รู้สึกได้ทุกวันนั่นเองนะครับยังมีข้อมูลจาก หลายๆท่านเพิ่มเติมอีกในช่วงหน้านะครับแต่ช่วงนี้ขอพักเอาไว้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวในช่วงนี้พักฟังเพลงที่มีความหมายดีๆจากผมกันก่อนนะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
วันเวลาที่ผ่านมาหาความหมาย ฉันค้นพบว่าไม่นานก็เลยผ่าน เรื่องร้ายๆที่เจอในเมื่อวาน ถึงพรุ่งนี้ทุกอย่างมันก็พัดไป ล้มลงมากมายเท่าไร ไม่นานก็หายเช่นเดียวกับสายลมให้มันผ่านไปพัดผ่านไปทุกอย่าง ให้เรียนและรู้วันใหม่เมื่อลมได้พัด เรื่องราวมากมายเพียงไม่นานก็เปลี่ยนถึงวันก็คงได้พบบางสิ่งที่คุ้มจะเฝ้ารอ มองตัวตนที่ผ่านมาหาความหมาย ฉันค้นพบว่าที่แท้ช่างง่ายได้ ล้มลงมากมายเท่าไร ไม่นานก็หายเช่นเดียวกับสายลมให้มันผ่านไปพัดผ่านไปทุกอย่าง ให้เรียนและรู้วันใหม่เมื่อลมได้พัด เรื่องราวมากมายเพียงไม่นานก็เปลี่ยน ก็คงได้พบบางสิ่งที่คุ้มจะเฝ้ารอ เช่นเดียวกับสายลมให้มันผ่านไปพัดผ่านไปทุกอย่าง ให้เรียนและรู้วันใหม่เมื่อลมได้พัด เรื่องราวมากมายเพียงไม่นานก็เปลี่ยน วันก็คงได้พบบางสิ่งที่คุ้มจะเฝ้ารอ
ลมครับคุณฟังบทเพลงของวงสครับเพลงนี้ผมหวังว่าจะส่งมอบกำลังใจและก็คลายความเครียดความกังวลของคุณฟังลงไปได้เยอะทีเดียวเลยนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้ของเราและสื่อมวลชนเสียงสันติรวมถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวที่น่าสนใจของเรากับข้อคิดดีๆจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จของเรากันต่อดีกว่านะครับต่อกันที่คุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับบอกว่าอย่าหลอกตัวเองนะครับซึ่งสำหรับคุณวิกรมกรมดิษฐ์นักธุรกิจผู้ก่อตั้งและก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับบอกว่าสุขภาพที่ดีเกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัยประกอบกันนะครับแต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเห็นจะเป็นความเข้าใจในธรรมชาติของร่างกายนั่นเองนะครับคุณวิกรมบอกว่าให้ฟังเสียงจากร่างกายนะครับว่าการมีสุขภาพดีนั้นอยู่ที่ความเข้าใจซึ่ง คุณวิกรมก็เชื่อว่าในสิ่งที่ร่างกายบอกเราเนี่ยนะครับพยายามไม่ต้องไปฝืนร่างกายที่ร่างกายจะบอกเพราะว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรเราก็แค่ทำตามที่ร่างกายบอกถ้าเกิดว่าร่างกายบอกว่าไม่ไหวแล้วเราก็ควรจะหยุดอะไรประมาณนี้หิวก็กินง่วงก็เข้านอนเหนื่อยก็หยุดพักนะครับเป็นเรื่องง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจแล้วก็ฝืนร่างกายมันก็ปรับตัวได้นะครับแต่ว่าถามว่าดีไหมก็ต้องบอกตัวเองได้ว่ามันไม่ดีนะครับช่วงหลังๆคุณวิกรมก็ลดการทำงานลงไปเยอะเพราะว่าสุขภาพเราไม่ไหวถึงเราจะฝืนไปสมองก็ไม่แล่นนะครับซึ่งวิธีแก้ของคุณวิกรมก็คือไปพักผ่อนแล้วก็ค่อยกลับมาทำงานถ้าเกิดว่าอยู่ที่กรุงเทพมหานครกิจวัตรประจำวันก็จะเป็นไปตามตารางที่คนจัดไว้ให้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดกิจวัตรของ คุณวิกรมก็จะขึ้นอยู่กับนาฬิกาชีวิตอย่างแท้จริงนะครับง่วงเมื่อไหร่ก็นอนพอนอนอิ่มก็สดชื่นมีพลังในการทำงานก็เลยมีเวลาลุกขึ้นมาเขียนหนังสือตอนกลางคืนได้โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนอาจจะหัวสมองแล่นกว่าปกตินะครับและคุณวิกรมก็บอกว่าต้องไม่หลอกตัวเองหนทางที่นำไปสู่การมีสุขภาพดีและก็มีชีวิตที่ยืนยาวนอกจากจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจคุณวิกรมก็ยังบอกอีกนะครับว่าอยู่ที่การดูแลตัวเองอย่างถูกต้องด้วยมนุษย์ของเราบางทีก็มียีนก่อโรคติดมากับตัวแต่ถ้ามีการดูแลที่ถูกต้องไม่ว่าจะในเรื่องของอาหารสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการรักษาพยาบาลก็น่าจะมีสุขภาพที่ดีและก็อายุยืนยาวได้นะครับซึ่งคุณวิกรมก็บอกว่าเป็นเรื่องของความรู้แล้วก็ความเข้าใจ ถ้าเราปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องเช่นเรื่องการรับประทานอาหารเครื่องดื่มอากาศสิ่งแวดล้อมแล้วก็การพบหมอเนี่ยนะครับเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพแต่ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็ชอบหลอกตัวเองโกงตัวเองอยู่เรื่อยนะครับสุขภาพก็คงจะไม่ดีบางคนพอไปหาหมอจะรักษาดูแลตัวเองอย่างดีเพื่อให้ตัวเลขออกมาดีนะครับอย่างนี้เท่ากับว่าเราหลอกตัวเองเราต้องไม่หลอกตัวเองนะครับเราต้องมีเป้าหมายอย่างไรเราต้องรู้ว่าหนทางไปสู่เป้าหมายนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็เราต้องทำมันให้ถูกต้องเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับต่อไปมาถึงท่านสุดท้ายกันดีกว่านะครับท่านเป็นแพทย์หญิงครับชื่อแพทย์หญิงจันกนกเกื้อกูลวงศ์นะครับก็บอกว่าให้เรามีความสุขกับชีวิตนะครับหากเราลองจินตนาการนะครับว่าผู้ที่เป็นคุณหมอเนี่ยจะต้องคอยดูแลคนเคร่งเครียดจริงจังยิ้มยากนะครับใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับตำรับตำราแต่ว่าแพทย์หญิงจันกนกเนี่ยนะครับเจ้าของประกาศนียบัตรรับรองจากสหรัฐอเมริกาด้านโรคปอดการนอนหลับแล้วก็การดูแลผู้ป่วยวิกฤตจะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนเลยนะครับ คุณหมอบอกว่าออกกำลังกายแล้วจะดีเองนะครับไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหนมีสิ่งหนึ่งที่คุณหมอต้องทำเสมอทุกๆวันก็คือหลังเลิกงานก็ต้องไปออกกำลังกายไม่อย่างนั้นจะนอนไม่หลับนะครับบางทีเรารู้สึกเพลียมากง่วงสุดๆแต่นั่นไม่ใช่อาการทางร่างกายแต่เกิดจากสมองที่ล้าต่างหากนะครับคุณหมอบอกว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสำหรับคุณหมอเป็นการพักผ่อนสมองพอออกกำลังกายไปสักพักจากที่ล้าๆอยู่ก็สดชื่นกระฉับกระเฉงขึ้นมานะครับเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของอาหารการกินคุณหมอมีหลักที่น่าสนใจอยู่นะครับว่าหมอจะเลือกรับประทานแต่ของอร่อยเท่านั้นเนื่องจากหมอเป็นคนชอบรับประทานแต่ไม่ได้รับประทานพร่ำเพรื่อนะครับเพียงแต่เราต้องเลือกกินของอร่อยแล้วก็ไม่ทำร้ายสุขภาพจนเกินไปเรื่องอะไรเราจะต้องไปเปลืองท้องกับของไร้สาระที่ไม่อร่อยอย่างของหวานหมอก็กินนะครับแต่ว่าของหวานมันก็ไม่ได้อร่อยทุกอย่างสู้เก็บท้องไว้กินของอร่อยที่เราชอบไม่ดีกว่าหรือนะครับหมอก็ไม่งดรับประทานเลยเพราะว่าการอดนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพเมื่อเรารู้จักเลือกรับประทานแล้วเราออกกำลังกายให้เพียงพอสุขภาพของเราก็ไม่เสียอย่างแน่นอนนะครับคุณหมอบอกว่าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ดีกว่านะครับความสุขอีกประการหนึ่งของคุณหมอก็คือการได้เดินทางไปผจญภัยในโลกกว้างนะครับซึ่งคุณหมอก็เพิ่งกลับมาจากการร่วมเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในการดูแลรักษาพยาบาลแก่คณะคนไทยนะครับที่เข้าร่วมปฏิบัติการเกียรติยศสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ณประเทศเนปาลนะครับซึ่งคุณหมอบอกว่าแม้จะเป็นการไปทำงานแต่ก็ตรงกับวิสัยการรักการผจญภัยของคุณหมอเป็นอย่างมาก คุณหมอบอกว่าคนเราทำงานหนักแล้วก็ควรให้ความสุขกับชีวิตตามสมควร คุณหมอบอกว่าหมออยากไปเที่ยวไหนก็ไป ไม่ใช่ว่าเราทำแต่งานแต่งาน สุดท้ายเงินทองที่เราเก็บไว้ก็ต้องเอามารักษาตัวนะครับ เวลาทำงานก็ทำเต็มที่ ดังนั้นเมื่อได้พักผ่อนเราก็พักผ่อนอย่างเต็มที่เช่นกัน ช่วงวันหยุดหมอมีความสุขมาก ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยให้เหงื่อมันออกนะครับ ไปเที่ยวเกือบทุกเดือนก็ว่าได้ กลับมาจากเอเวอเรสต์ก็ไปดำน้ำต่อไปเดินป่าขี่จักรยานเสือภูเขานะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมที่ต้องออกกำลังกายทำสิ่งที่เราชอบใจเราก็เป็นสุขเมื่อใจเราเป็นสุขทุกอย่างก็จะดีเองสุขภาพก็จะดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีทั้ง4ข้อคิดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าสามารถทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนิตยสาร Better Health ฉบับที่4ประจำปี 2550 มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือส่งมาเป็นอีเมลก็ได้นะครับที่ vop@voiceofpeace.org หรือทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่หมายเลข 053-242-654 นะครับแล้วก็ช่องทางใหม่ของเรา Line Official Account นะครับที่ @voiceofpeace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ครับคุณฟังขอทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไปพระเจ้าทรงคอยปกป้องและก็ดูแลคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรารักพระองค์และอยากให้พระองค์ทรงนำชีวิตของเราผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะทรงนำให้เราปลอดภัยอยู่เสมอเช่นกันนะครับและอย่าลืมนะครับคุณฟังว่าพระเจ้าทรงรักคุณฟังทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
มองตัวเองแล้วเซ็งและเบื่ออยากจะเจอเรื่องดีกว่านี้ อธิษฐานขอเรื่องดีๆจะผ่านมาถึงเรา จนเวลาล่วงเลยมานานก็ยังเป็นเหมือนเดิม คือไม่เคยพอใจเติมเท่าไรไม่เต็มข้างในหัวใจเรา คนบางคนเหมือนไม่มีอะไรแต่ทำไมยังยิ้มได้ คนบางคนถึงต้องยอมตายเพื่อคนอื่น ก็ยังเต็มใจ มองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคนอื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา ยังคงมีเรื่องราวดีๆที่เราไม่เคยได้รู้ ก้าวออกไปข้างนอกประตูจะเห็นคนมากมาย แค่แบ่งปันให้คนอื่นก่อนให้คนที่ต้องการ ยิ่งให้เท่าไรยิ่งได้คืนมาไม่ต้องไขว่คว้าเอง คนบางคนเหมือนไม่มีอะไรแต่ทำไมยังยิ้มได้ คนบางคนถึงต้องยอมตายเพื่อคนอื่น ก็ยังเต็มใจ มองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคน อื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา มองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคน อื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่ นั้นไม่ไกลตัวเรา ข้ามความต้องการของตัวเอง แล้วไปมองว่าคน อื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่ นั้นไม่ไกลตัวเรา เรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่ นั้นไม่ไกลตัวเรา